แม่เพรียว ชาแนล นะคะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนล จะพามาอี ชมเอ ลุงปุ๋ยเพื่อนเอเอาตอเฟืองที่รถเกี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อนมาขอน้ำเขา นี่นะคะ ทำไมไม่รถไทยไปเจาะรถ
เจาะเยอะทำไมนะพอมงองก็เจาะบืนหมดรถทำไมเลย
เออ
ที่ได้ละอันบ่ว่าง <laughs> อากาศก็เยอะนะ รถเจ้าบ่อากาศติดสุด
แพ้แล้วปุ่มปุ่มมาเท่าเท่าเท่าปึ๊กอยู่แล้วไม่ไปอีดอยู่แล้วไม่ ไม่หอบหอบที่แล้วไม่โจรมองให้อยู่รถ
เออเราคิดก็รับอีกอีกกี่พวกนั้นไหนทำไมเยอะ
เออ แล้วตุ้มมองเท่าอัดยวงเพราะว่าเท่าอีดมูเที่ยว
เออถ้าอัดกับแปะถ้าให้โจรตกกับเบิดล่ะ
เออเออ
คำเดินตั้งอันแค่ละ
ไม่ต้องไปเอ็นไก่ที่เจาะเอ็นจังไงไว้
แค่นั้นเจาะแน่นเนาะ
ฮะ บ่หอบจนกันกระสอบปุ๋ยไหม อิดหอบหอบจะปุ๋ยจะเลย ไม่อีกกระสอบปุ๋ยร่วงจะไม่หอบหอบหอบไปโจรจี นะคะท่านผู้ชมโอ้เดาที่เหมาะซึมขนาดไหน
เออไหนอะไรจะอัดทะลุไหน
เออ
อันนี้แจ้งอัดที่ไหนตื้อยังไงกินรถรถรถกับกินทอดรถกินลังกันบอกว่าเราจะจุกระแทกเสีย
เอออันจมแล้วเนาะลุงเนาะ
เออเจออะไรอะไรเป๊ะ
เออ
การเบิ้ล เที่ยวก็ก้อนว่าเสือกนาวูนอนเจ้าวู
เออ นี่นะ นะคะโอ้อันคือมันก็นำทีลุงไม่ต้องเออสนาย
จะนำเนาะ
เออสนายเออสนายสนาย
อะไร
เออจังคือไหมนี่นะคะลุงปุ๋ยบ้านเรานะคะบ้านโนศาสตร์เราค่ะ เบื้องเราขยันขนาดนี้ เราขนเฟืองค่ะ <laughs> ให้ควายเราดีเราขนเฟืองเดี๋ยวเราเกี่ยวหญ้าอยู่นี่แหละ
แม่แต่ยันเฮ็ดไปตามธรรมดาเลยแหละ
ผู้เฒ่าบ่มีเวียกท่านผู้ชมเอ้ย
เรียกเนาะ เฮ็ดไปสั่นแหละ
เออ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปมีความสุขชีวิตยามผู้เฒ่าจากสิเฮ็ดหยังท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะคะ
คลายเครียดเนาะคลายเครียดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคลายเครียดบ่ต้องคิดหลาย
เออนี่นะคะ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกยังไงว่ากันนะคะขอบคุณค่ะ